นะครับ ต้นบัตเตอร์นัทครับ บัตเตอร์นัท ดอกกำลังจะบาน ดอกตัวเมียกำลังจะบานนะ ดอกตัวเมียกำลังตั้งช่อนั่นนะ พูดผิด ตัวนี้ดอกตัวผู้ นี่ดอกตัวเมียเพิ่นนะครับ นี่ก็สมุนไพร สมุนไพรนะครับ นะครับ บัตเตอร์นัท นี่ ตัวนี้เพิ่นผสมไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะบ่ซอยนะครับ จะบ่ซอยผสมเด้อ สิให้พวกเผิ้ง พวกแมลง พวกชันโรง มาซอยผสม นี่ครับ นี่ก็ติดอยู่ ติดสองหน่วยนะครับ ติดสองหน่วยแล้วนะครับ ก็พอได้นึ่งกินเด้อพี่น้อง นึ่งแซ่บๆ นะครับ ลวกน้ำจิ้มกินก็ได้นะครับ โอเค นี่ อันนี้เขา <coughs> เอิ้นว่าซุกินี่เนาะ <coughs> ซุกินี่ แล้วก็บัตเตอร์นัทนะครับ โอเค